คนนะคะอ่านักเรียนชั้นป .สี่ ก็มาเรียนวิทยาศาสตร์กับครูวิเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ามาดูเลยสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่อง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองอ่ะก็จะมีให้ทำในแบบฝึกหัดนะคะอ่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เราก็จะมีสมการนะคะ สมการก็คือดังนี้ น้ำ น้ำหรือเราเรียกสูตรทางเคมีว่า เอช ทู โอ นะคะ บวกด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ซี โอ ทู นะคะอ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูสมการก่อนนะคะ แล้วต้องอาศัยแสง แสงในจากนี้ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองก็คือซันนะคะอ่าแล้วแสงเนี่ยจะส่องไปที่คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์อยู่ที่ไหนคะ คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวที่อยู่ในใบพืชนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วทำปฏิกิริยากันนะคะ ก็จะได้น้ำ ได้ออกซิเจน แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลในที่นี้ก็คือน้ำตาลกลูโคสนั่นเอง มีสูตรทางเคมีว่า ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นั่นเองนะคะอ่ะมาดูภาพนี้ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ย น้ำเป็นไงคะ น้ำเนี่ยจะดูดผ่านทางรากนะคะ น้ำจะดูดผ่านทางรากนะคะ แล้วก็ลำเลียงขึ้นสู่ใบนั่นเองอ่ะสู่ใบผ่านทางท่อลำเลียงน้ำนะคะอ่ะเสร็จแล้ว ใบพืชเนี่ยก็จะดูด ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มานะคะอ่าแล้วก็จะดูดแสงมาเหมือนกันนะคะ ดูดแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วทำปฏิกิริยากันก็จะคายออกหรือว่าหายใจออกเนี่ยมาเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะอ่าหายใจออกเป็นแก๊สออกซิเจน แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นน้ำตาลกลูโคสตัวนี้นะคะ แล้วก็จะคายน้ำออกมาด้วยนะคะอ่ามาดู วัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบนะคะ ก็คือสิ่งที่พืชนำมาใช้ขั้นตอนแรกเลย อันนี้คือวัตถุดิบก็คือน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ ผลผลิตก็คือสิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำออกซิเจน แล้วก็น้ำตาลนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป มาดูนะคะ คลอโรฟิลคืออะไร อันนี้มีในแบบฝึกหัดนะคะ คลอโรฟิลคืออะไรก็คือสารสีเขียวที่เราพบมากในใบพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยดูดกลืนพลังงานแสงจาก ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เพื่อ เป็นแหล่งพลังงานในการแลกเปลี่ยนน้ำและ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราเรียกว่า ซี โอ ทู นะคะ หรือว่า ซี โอ ห้อยสอง แล้วก็จะให้เป็นน้ำตาล ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ น้ำตาลอะไรคะ น้ำตาล กลู โคสก็คือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นั่นเองนะคะ แล้วก็แก๊สออกซิเจน ต่อไปมาดู ซี โอ ทู ก็คืออะไรคะ ครูบอกไปแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็คือพืชเนี่ยจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ เข้าสู่ลำต้นทางปากใบเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ต่อไปมาดูตัวต่อไปเลย โอ ทู ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจนเนี่ยถูกนำไปใช้ในกระบวนการหายใจของพืชนะคะ ซึ่งเมื่อแก๊สออกซิเจนเนี่ยรวมกับอาหาร จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้แก่พืชนะคะ ก็คือ เอช ทู โอ เนี่ย ที่มากเกินไปหรือออกซิเจนที่มากเกินไปเนี่ยพืชจะคายออกมาทางปากใบนะคะ หรือเราเรียกว่าการคายน้ำนั่นเอง ต่อไปน้ำตัวสุดท้าย เอช ทู โอ ก็คือ น้ำนะคะ ก็คือพืชจะดูดน้ำเนี่ยผ่านทางรากแล้วก็ลำเลียงสู่ ใบนะคะ ผ่านทางท่อลำเลียงน้ำ เพื่อให้ใบเนี่ยใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็มีแค่นี้